เก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดมาแก้บนปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทา แก้บนรัฐบาลไทยงวดสิบหกธันวาที่เข้ารูดนะครับก็ถือว่าเข้าอยู่เป็นงวดที่สามแล้วนะครับเราจะไปต่อสามสิบธันวาก็คืองวดที่สี่นะครับเราไม่ได้นับสิบสามนะเราจะนับเป็นงวดที่สี่ เข้ามาแล้วสามงวดคือสิบหกพฤศจิกา หนึ่งธันวาที่เข้าเก้าหนึ่งเต็มๆแล้วงวดเมื่อกี้เข้าแค่รูดเจ็ดนะครับเจ็ดมาตั้งสองตัวแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เรา หมายมั่นปั้นปองเท่าไหร่แล้ววันนี้จะมาบอกปู่ว่าเราไม่เอารูดนะครับเอารูดเนี่ยมันดีใจได้แต่มันไม่สุด เหมือนเราบอกว่าเราจะไปดาวพลูโตตอนนี้น้ำมันเราหมดอยู่ที่ดาวพุธ นะครับอันนี้ก็จะเป็นธูปปู่อาจารย์ก็จะพูดไว้ก่อนเลยอาจารย์อยากจุดธูปอ่ะให้ตรงกับเลขชุดเน้นที่อาจารย์ให้ไปก่อนหน้านี้อย่างที่บอกครับเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ก็ เลขชุดเน้นเนี่ย สามสิบธันวาเนี่ยงวดนี้มันออกสามสิบนะครับก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ สี่สอง สี่ห้า สองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับฟังอีกครั้งสี่สอง สี่ห้า สองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับ สามตัวมีสี่สองห้าแล้วก็สี่สองศูนย์ สี่สองห้าแล้วก็สี่สองศูนย์อาจารย์แถมสี่ห้าศูนย์กันไว้นิดนึงนะครับเนาะ แล้วก็อาจารย์ก็ขอจุดธูปปู่อยากให้ธูปปู่นี่ขึ้นเหมือนงวดที่ หนึ่งธันวาที่จุดธูปได้ห้าหนึ่งเก้าเลขชุดเรามีเก้าหนึ่งพอตรงกันเราจะได้แบบมั่นใจอ่านได้แต่เมื่อคืนก็ฝันแล้วแหละฝันว่าพี่น้อยเนี่ย ผู้สร้างสำนักเนี่ยมายกมืออย่างเงี้ย สี่แต่พี่น้อยนี่เสียชีวิตแล้วนะครับตอนแกเสียแกอายุสี่สิบหกปี นะครับในฝันนี่นอนอยู่ที่เตียงอยู่โรงพยาบาลแล้วก็พี่น้อยยกมือบอกว่าสี่หัวใจเต้นแค่สี่ครั้ง แล้วก็ผมก็เดินไปหาแกที่เตียงแล้วก็หัวใจเต้นจากสี่จนเหลือศูนย์แล้วแกก็เสียชีวิต เสียชีวิตอีกครั้งก็คือเสียเป็นครั้งที่สองคือชีวิตจริงก็เสียแล้วในฝันก็ อ่าเสียอีกก็เลยเสียเป็นครั้งที่สองก็เลยยกมือสี่ก็น่าจะสี่คนตายศูนย์แล้วก็เสียครั้งสองก็สี่ศูนย์สองที่ผมชอบแล้วก็อายุแกสี่หกอ่า แล้วก็ธูปที่ผมบอกว่าคนที่นำหอกอนันตเศรษฐ์มาส่งนี่ชื่อพี่กบแกจุดธูปครั้งก่อนในห้า เจ็ดหนึ่งอาจารย์ตีให้เป็นห้าเจ็ดเจ็ดเพราะแกจะจุดไม่ตรงต้องแปลเลขวันนี้แกจุดได้ห้าเก้าสี่เราก็จะแปลเป็นห้าหกสี่เออห้าเก้าสี่กับห้าหกสี่ไปตัดเล่นก็จะมาตรงสี่หกกับสี่ห้าพอดีนะครับในชุดเราแล้ววันนี้ก็อันนี้เป็นธูปออนอตก็อยากให้ปู่เนี่ย ให้โชคลาภแล้วปู่เด้อเดี๋ยวอาจารย์จะขอปู่คุยกับปู่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตสวดก่อน ปริตวานะเมตังสะเมตตาภะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะละตะเตจันตะริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมสรุวนะคหเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตา ธัมมสวนกาโรยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตาติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคขันธปริตัง พุทธังถูกหวยธัมมังถูกหวยสังฆังถูกหวย พุทธังเศรษฐีธัมมังเศรษฐีสังฆังเศรษฐี พุทธังร่ำรวยธัมมังร่ำรวยสังฆังร่ำรวย นะมะสะอุเศรษฐีนะมะสะอุ ถูกหวยนะมะสะอุหมดหนี้หมดสินนะมะสะอุอิมาอาจิสามตัวตรง รัฐบาลไทยนะมะสะอุอิมาอาจิสามสิบธันวา ปู่เอ้ยมือนี้ลูกได้นำผลไม้ เก้าอย่างจำนวนสี่ชุด มาแก้บนถวายองค์ปู่องค์ดำ องค์ปู่เวทองค์ยามณีจันทร์ถ้า แก้บนงวดที่สิบหกธันวาที่ผ่านมา ซึ่งเขาอยู่แต่เป็นแค่เลขรูดเจ็ดในมาสองตัวแต่มันดีใจบ่สุดปู การที่ดีใจบ่สุดเนี่ย มันจะเฮ็ดให้เฮาเนี่ย กะถือได้อยู่ครึ่งหนึ่งบ่ถือได้อยู่ครึ่งลูกอยากได้เจาะแตกแบบงวดเก้าหนึ่ง มาทั้งบนทั้งล่างรูดบ่พอให้เจาะตัวเน้นในสี่ชุดนั่นเลยชุดเน้นของลูก มันจะมีอยู่สามสิบธันวาเนี่ยมันจะมี ซื้อหยังก็ได้มีสี่แต่ชุดเน้นก็จะมีสี่ สี่สอง สี่ห้า สองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ให้ในสี่คู่นี้ สามตัวมีสี่สองห้ากับสี่สองศูนย์เนี่ยสามตัวมีแค่เนี่ยให้มาในชุดเนี่ยมาลางก่อน หาค่าน้ำมันปีใหม่ คนเนี่ยบางคนเขาจะกลับผู้มีลำเนากลับจากต่างจังหวัดกลับจากต่างจังหวัด อาจารย์ของผู้อีสานนะกลับจากต่างจังหวัด กะหาค่าน้ำมันน้ำมูกน้ำมันเขาก็จะมาไหว้ปู่น้ำก็ถือว่าให้โชคให้ลาภ เป็นการต้อนรับปีใหม่เด้อปู่เด้อโปรดเมตตามื้อนี้ลูกได้นำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกชุดถวายปู่ดำปุ้ยดอกยาวนี้จันทร์ลูกแก้บนเป็นที่เรียบร้อยแล้วลากลำโพงลูกก็จะลากคือเก่า เขาบ่มีแค่แห่กล่องเงาคันอยากให้แห่กล่องเงาเขาต้องจอแตกเน้นๆกับสามตัวแตกไปเลยหรือบนล่างไปเลยบ่เอาลูดปูเอาล่างก้อนพร้อมนั่นแหละเขาถึงจะได้แห่กล่องเงาให้ปู อืม แต่ลูกก็ตามถ้าจะลูกผลไม้มาแต่ลูกขอจอแตกเด้อเทื่อน่ะลูกบ่เอาลูดเด้อปู อ่ะเขาก็ดีก็บ่เขาแต่ลูกอยากได้จอแตกน้ำเด้อปูเด้อทูบนี่ลูกจะให้ปูเมตตาสามสิบล้านมาให้ปู เป็นคนชี้น้ำให้ว่าเป็นเลขหยังลูกกับบ่ฮู้ว่าเป็นเลขหยังให้ปูเมตตาเด้อนี่เด้อ เอาอันนี้ลูกจะ จุดรัฐบาลไทยเลยนะปูเนาะ อืม ให้ซื้อเสียงเข้าไปฮอดดาวผู้โตให้มันได้ตอนนี้น้ำมันเขาเหมือนอยู่ดาวพุธลูกอยากไปลบคำข้อละหา แล้วกับผู้ใดศรัทธาปูเนี่ยขอให้ได้เนี่ยหอกอนันตเศรษฐ์เนี่ยหอกสีอนันตเศรษฐ์นี่ลูกถวายให้ปูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมไปสู่รบ ธนูลูกก็สร้างเฮ็ดแล้ว ลูกก็จะถวายธนูให้ปูอีก เนี่ยลูกจะถวายปูปูก็ต้องให้โชคให้ลาบลูกแกลูกศีลน้ำ เด้อลูกจังสิได้มีกำลังแล้วก็ ลูกแก้วหญ้าเนี่ยลูกจะเขาสั่ง ถวายลูกแก้วหญ้าแล้วก็พาแดงองค์ปู่เวท เด้อให้ปู่เมตตาเด้อสามสิบท่านบ้านเนี่ยขอสามตัวตรงๆลบคำดูถูกลบคำข้อละหาคนที่มันด่าเฮาย่าให้เขามาเว่าให้ลูกได้ เด้อปูลูกขอแบบนั้นแหละคือจังเก้าหนึ่งล่ะเขาเอาเลยนี่สี่ศูนย์ก็ได้นี่สี่สองก็ได้สี่ห้าก็ได้สองห้าก็ได้สี่ศูนย์ไปเลยเนี่ยพี่น้อยยกสี่นี่คนตายศูนย์เนี่ยเอา ล่างสี่ศูนย์บนสี่หกก็ยังได้เลยเออยึดสามตัวแตกไปเลยขอบนขอล่างขอผู้เปิดเมตตาลูกเลยเด้อ นะ อ่ะมื่อนี้มารับเอาผลไม้ลูกก็ขอบนไม้เลย อันเก่าเดี๋ยวก็จะไล่แก้อันไม่เนี่ยถ้าสามสิบล้านว่าเลขเข่าสามตัวตรงหรือชุดเน้นที่ลูกให้ไป ลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุด ถวายปู่ดำผู้เวทองค์ยามณีจันทา ขอปูโปรดเมตตาขอสามตัวเลขถ้าสามตัวลูกให้เล็บแปดชุด ลากลำโพงคือเก่าลูก แห่ตะนามเพื่อ ให้ลูกศิษย์ถ่ายอยู่หลังกาแฟแล้วมาล้านจนรถเขามาสักการะปูคือเก่า อืมเนี่ยถวายธนูปูพร้อม ธนูนี่ถวายลูกแก้วหญ้าถวายพระแดงปูเวท ขอปูเปิดเมตตาเด้อ ลูกจะมาล่ำเป่าแค่ไหนปูฟังน้ำมาเด้อปูเด้อ อ่ะ ลากลำโพงเลยเด้อปูเด้อปูเปิดเมตตาเด้อ ปีใหม่ อ่าปูเด้อขอรัฐบาลไทยเด้อปูองค์ดับเนื้อยาซอยกันเด้อปูเวทซอยกัน สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภควายมะราชโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันตาภัททปุริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังวุตโตท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ปูเวทเอ้ยมือนี้ลูกได้นำดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกจำนวนสี่ชุดผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดถวายปูเวท ผู้องค์ดำองค์ยามณีจันทาขอบคุณที่ให้โชคลาภที่ผ่านมาแต่มัน เป็นแค่รูด ลูกก็เลยมาบอกปูไม่ว่าลูกบ่ขอเอารูด สามสิบท่านว่าเนี่ยลูกอยากขอเอาเจาะในชุดเน้นของเฮา หรือสามโตไปเลยเพื่อให้ค่าน้ำมันพี่น้อง เอารูดเนี่ยเฮาบ่ได้แห่ปูมันดีใจได้อยู่ตอนบ่สุด สามสิบธันวานี่เลขลูกก็จะมีสี่แต่ขอเป็นคู่สี่คู่นี่ก็คือสี่สอง สี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์สามตัวมีสี่สองห้ากับสี่สองศูนย์ ลูกขอมาในชุดนี้เม็ดเดียวคือสี่สองสองสี่ ในสี่คู่นี้ถ้าสำเร็จลูกก็จะนำผลไม้ผมลูกจะนำดอกกุหลาบก็จะเก้าดอกสี่ชุดผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดถวายปู่เวทปู่ดำองยามนี้จันถ้า ถ้าเข้าสามตัวเนี่ยหรือบนล่างเนี่ยลูกเพิ่มเป็นแปดชุดเลยเอาถ้าบนล่างเอา ในเจาะเนื้อปูเด้อไม่เอาลูด แล้วก็ลูกก็จะลากลำโพงมาแก่คือเก่าแล้วตอนนี้ลูกจุดธูปไว้น้ำปูงดำให้ปู ใส่พลังซอยกันสามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อถูกน่ะเด้อให้มาชนกันให้ตรงกันโดนบันดาลนะปูเด้อ อ่าแล้วก็ ลูกไปแห่ต้าหนามเพื่อคือเก่าแล้วก็เต้นมาร้านจอดรถคือเก่าเฮาแหละลูกไปผู้เดียวให้ลูกศิษย์หลายอยู่ร้านกาแฟเด้อปูเด้อคันอยากให้แห่เนี่ยเฮาต้องแจกในชุดเต้นหรือว่าเจาะ สามตัวเด้อปูเด้อขอปูเปิดเมตตาเด้อ